สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่ตามผ่าน ittipat LiveTV นะครับ ตอนนี้เราเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยครับ จุดที่เราอยู่บริเวณนี้ก็คือพื้นที่อำเภอศรีสำโรงครับ ณ เวลานี้ครับ มวลน้ำจากน้ำยมครับได้ไหลทะลักเข้ามาท่วมในพื้นที่หมู่หกบ้านวังใหญ่ตำบลวังใหญ่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับ ที่เป็นน้ำป่าน้ำจากทางวังชิ้นจังหวัดแพร่นะครับ ที่ไหลหลากมาจากทางพื้นที่อำเภอสวรรคโลกเข้าสู่พื้นที่อำเภอศรีสำโรง ก่อนที่จะเข้าสู่พื้นที่ในเขตตำบลปากแควเมืองสุโขทัยนะครับ แต่ปรากฏว่าเข้าท่วมในพื้นที่พืชไร่พืชสวนทางการเกษตรของชาวอำเภอศรีสำโรงเนี่ยได้รับความเสียหาย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตอนนี้ทางจังหวัดก็อยู่ระหว่างการเร่งประสานนะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำอาหารน้ำดื่มมาแจกจ่ายครับอุทกภัยที่เกิดขึ้นในปีนี้มาช้าทุกๆปีน้ำเหนือเนี่ยจะมาช่วงเดือนกันยายน แต่ปรากฏว่าปีนี้สุโขทัยนะครับ เจอน้ำท่วมช่วงต้นเดือนตุลาคม ตอนนี้ชาวบ้านกำลังวุ่นวายอยู่กับการที่ว่าเรียกว่า ขนข้าวของนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว จุดนี้ถนนขาดนะครับสุโขทัยเท่าที่เราจำได้เนี่ยเคยเกิดอุทกภัยใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อำเภอศรีสำโรงก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แต่ว่าจุดนี้ที่บอกว่าเป็นรอบ สามสิบ ปี เพราะว่าเขาไม่เคยท่วมมาก่อนนะครับ ก็เลยทำให้ชาวบ้านที่นี่เนี่ยเก็บข้าวของไม่ทันข้าวของเสียหาย ทางนายอำเภอก็มีการประเมินนะครับว่าจุดบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่พืชผลทางการเกษตรเนี่ยเสียหาย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งสถานการณ์ณเวลานี้ครับแม้ว่าระดับน้ำจากต้นน้ำที่มาจากน้ำเหนือเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นนะครับ แต่ว่าในพื้นที่อำเภอศรีสำโรงต้องเจอกับมวลน้ำหลากที่หลากแบบนี้นะครับ สำหรับในพื้นที่ที่จะต้องรับน้ำต่อจากทางศรีสำโรงนั่นก็คือตำบลปากแคว อำเภอเมืองนะครับ เมืองสุโขทัยและก็เข้าสู่เขตเทศบาลเมืองสุโขทัยซึ่งจุดบริเวณที่เป็นเขตเศรษฐกิจเนี่ยสามารถที่จะปกป้องป้องกันมวลน้ำไม่ให้ทะลักเข้าไปได้ แต่ปรากฏว่าเอ่อ เมื่อคืนที่ผ่านมาครับก็มีการเฝ้าระวังกันตลอดทั้งคืนเลย แล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยน้ำก็ลดลงไปประมาณ ห้าสิบ เซนครับก็เลยทำให้พื้นที่เขตเศรษฐกิจนั้นเอารอดนะครับรอดแต่ว่ายังคงต้องเฝ้าระวังนะครับ เพราะว่าในช่วงเย็นวันนี้มีการประเมินว่าจะมีมวลน้ำระลอกอีกระลอกหนึ่งที่จะเดินทางมาสมทบ ซึ่งมีความแปรปรวน แต่ว่าเมื่อเข้าสู่เขตสุโขทัยแล้วเนี่ยก็จะควบคุมได้นะครับ การที่มวลน้ำพังทลายเข้าตามทุ่งอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยช่วยลดผลกระทบในเขตเมืองเขตเศรษฐกิจไปได้นะครับ มันก็เลยทำให้เขตเศรษฐกิจนั้น พ้นสภาวะวิกฤต แต่ว่าชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนั่นก็คือพื้นที่จุดบริเวณนี้ครับ นั่นก็คือพื้นที่อำเภอศรีสำโรงนะครับ ตอนนี้ทางรถกู้ภัยจากฉะเชิงเทรานะครับ ต่างก็เตรียมที่จะมาช่วย แก้ปัญหารวมถึงการช่วยกู้ภัยในพื้นที่ยังจุดบริเวณนะครับ คุณผู้ชมที่ติดตามสถานการณ์อยู่นะครับ สามารถที่จะแจ้งข่าวสารเข้ามาได้ว่าบ้านคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่สุโขทัยหรือเปล่า หรือว่าพื้นที่ไหนตอนนี้ถ้าดูภาพรวมจากอุทกภัยเนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดลำปาง จังหวัดแพร่รวมถึงจังหวัดสุโขทัย น้ำเหล่านี้ก็จะไป สู่พื้นที่ลุ่มแม่น้ำภาคกลางนะครับ ก็คือปกติเนี่ยช่วงเดือน กันยาตุลาเนี่ยน้ำจะท่วมปีที่ผ่านมาเนี่ยน้ำท่วมหนักนะครับ ปีที่แล้วก็จะท่วมอยู่ทางอีสานอยู่ท่วมทางแถวแถวชัยภูมิ นะแล้วก็อยุธยาก็ท่วม แต่ปรากฏว่าปีนี้เนี่ยเอ่อมาท่วมทางภาคเหนือตอนล่างก็คือจังหวัดสุโขทัยอย่างจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่พนังกั้นน้ำพังมันเป็นพนังคอนกรีต แต่ละปีเนี่ยชาวบ้านเขาเคยใช้กระสอบทรายมันเอาอยู่ แต่ว่าปีนี้มันมีพนังกั้นน้ำแล้วปรากฏว่าเอ่อชาวบ้านก็เลยไม่ไม่ได้ทำกระสอบทราย เพราะว่าคิดว่าพนังกั้นน้ำเนี่ยมันจะเอาอยู่ แต่ปรากฏว่า น้ำก็เลยท่วมยังจุดบริเวณนี้นะครับ ก็เลยถึงได้บอกว่าเป็นน้ำท่วมในรอบ สามสิบ ปี เพราะว่าที่นี่เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ป้องกันไว้ได้ทุกปี แต่ปีนี้ไม่สามารถที่จะป้องกันน้ำได้ ก็เลยทำให้ต้องเจอกับอุทกภัยเกิดขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ตอนนี้ทางทีม กู้ภัยรวมถึงทางแพทย์ อาสากู้ภัยต่างๆเนี่ยก็ลงมาช่วย ดูสถานการณ์ในเบื้องต้นนะครับ ถ้าฝนไม่ตกภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ครับ มีการประเมินว่าน้ำก็จะเริ่มลดระดับลงและสุโขทัยก็น่าจะเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ